ทอรุ้งและปุกปุย นิทานกล่อมนอนและเรื่องสั้นสำหรับเด็ก ในสวนสัตว์เล็กๆ แห่งหนึ่ง มีลูกนกแก้วมาคอชื่อ ทอรุ้ง ที่เพิ่งเกิดมาตัวแดงและไม่มีขนดูไม่สวยงามเลย ในขณะเดียวกัน มีลูกไก่ตัวน้อยชื่อ ปุกปุย ที่มีขนฟูฟ่องและน่ารักมาก ทุกคนที่มาเยี่ยมชมสวนสัตว์ต่างพากันชื่นชมปุกปุยและรังเกียจทอรุ้ง วันเวลาผ่านไปปุกปุยเติบโตขึ้นเป็นไก่ตัวน้อยที่มีขนฟูฟ่องเหมือนเดิม ส่วนทอรุ้งเริ่มมีขนขึ้นมา แต่ขนของเขายังไม่สวยงามเหมือนนกตัวอื่นๆ คนที่มาเยี่ยมชมสวนสัตว์ยังคงไม่สนใจทอรุ้ง ทอรุ้งรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะเขารู้ว่าคนไม่ชอบรูปลักษณ์ของเขา เขามักจะซ่อนตัวอยู่ในกรงและไม่อยากพบปะกับใคร ในขณะที่ปุกปุยยังคงได้รับความรักและความสนใจจากผู้คน ทอรุ้งเริ่มสังเกตเห็นว่าขนของเขาเริ่มเปลี่ยนสีทีละน้อย เขายังคงรู้สึกไม่มั่นใจแต่ก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ในขณะที่ปุกปุยเริ่มมีขนที่ดูไม่ฟูฟ่องเหมือนเดิม และเริ่มรู้สึกเศร้า วันเวลาผ่านไป ทอรุ้งเติบโตขึ้นเป็นนกแก้วมาคอที่มีขนหลากสีสวยงามเหมือนรุ้งกินน้ำ ผู้คนที่มาเยี่ยมชมสวนสัตว์เริ่มสนใจและชื่นชมความงามของทอรุ้ง ส่วนปุกปุยตอนนี้มีขนสีน้ำตาลธรรมดา ไม่มีอะไรที่โดดเด่น ปุกปุยเริ่มรู้สึกเศร้า เพราะเขาไม่ได้รับความสนใจเหมือนเดิม เขาเริ่มคิดถึงการที่เคยเป็นลูกไก่ตัวน้อยที่น่ารักและได้รับความรักจากทุกคน ทอรุ้งสังเกตเห็นความเศร้าของปุกปุยและเริ่มเข้าใจความรู้สึกของเพื่อน เขาเริ่มที่จะพูดคุยและเป็นเพื่อนกับปุกปุย ทั้งสองได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความเป็นมิตรและความเมตตาต่อกัน ทอรุ้งและปุกปุยเริ่มเข้าใจว่ารูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่การมีจิตใจที่ดีและความสามารถในการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนั้นสำคัญกว่า ในที่สุดทอรุ้งและปุกปุยกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกันและกัน พวกเขาเรียนรู้ว่าความงามที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจและไม่ควรรีบตัดสินในสิ่งที่เห็นครั้งแรก แต่ควรให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริง อย่ารีบตัดสินในสิ่งที่แรกเห็นขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงเสียก่อน เพราะความงามและคุณค่าที่แท้จริงนั้นอยู่ที่จิตใจและความดีของคน